สิ่งที่วลาดาเมียร์ปูตินทำตอนนี้ก็เรียกว่าเอาคืนนะเอาคืนแบบเจ็บๆนะครับเอาคืนแบบเจ็บๆยังไงที่ผ่านมานะครับสหรัฐอเมริกาก็ประกาศยึดทรัพย์สินนะของรัฐบาลของรัสเซีย ยึดทรัพย์สินของมหาเศรษฐีนะครับที่ใกล้ชิดวลาดาเมียร์ปูตินยึดทีมฟุตบอลยึดหมด นะครับอ้างบอกว่าจะเอามาขายทอดตลาดเพื่อที่จะนำเงินส่วนนี้นะครับมาใช้เรื่องของสงครามในยูเครนนะเป็นการสนับสนุนนะครับสิ่งเหล่านี้ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองสะท้อนให้เห็นว่างานที่ยาวแน่ๆ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชม ทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ ตอนนี้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในยูเครนที่ถูกใช้เป็นสมรภูมิสงครามน่าจับตามองฮะการเอาคืนกันระหว่างมหาอำนาจระหว่างรัสเซีย กับสหรัฐอเมริกาแสบเผ็ดอย่างมากกันเลยทีเดียว เริ่มต้นจากสงครามที่ยาวนานมาเดือนกว่าๆและราคาน้ำมันตอนนี้ก็ปรากฏว่ากังวลโควิด -19 ในจีนหุ้นสหรัฐอเมริกา นะครับลงน้ำมันลงนะครับ ทองคำนั้นปรากฏว่าฟื้นตัว ในขณะที่ราคาน้ำมันปรับลดลงจากความกังวลอุปสงค์ นะครับสืบเนื่องจากการล็อกดาวน์ยืดเยื้อสกัดโควิด -19 ในจีน ส่วนวอลล์สตรีทปิดบวกได้แรงหนุนจากหุ้นการเงิน ก่อนประชุมเฟดขณะที่ทองคำดีดตัวเพิ่มมากขึ้นในช่วงเวลานี้ ในขณะที่รัสเซียนะฮะก็ปรากฏว่าใช้จรวดยิงถล่ม นะครับเหมืองนะโรงงานถลุงเหล็กมาลีอูโปอีกระลอกหนึ่งพร้อมโจมตีหลายจุดทั่วยูเครน รัสเซียยิงถล่มนะครับโรงงานถลุงเหล็ก ที่ถูกปิดในเมืองมาลีอูโปนะครับป้อมปราการสุดท้ายของยูเครน เมืองท่าแห่งนี้หลังจากที่ข้อตกลงหยุดยิงพังครืนลงไป และยังคงมีพลเรือนติดอยู่ในสถานที่อันกว้างขวางดังกล่าวแม้มีความพยายามจะอพยพผู้คนภายใต้การนำของสหประชาชาติซึ่งตอนนี้ล่าสุดสหประชาชาติก็ไปยืน ฝั่งข้างของทางยูเครน ในขณะที่อีกเหตุการณ์หนึ่งวลาดาเมียร์ปูติน นะครับก็ยิ้มอ่อนๆพบรัสเซียส่งออกก๊าซไปจีนเพิ่มขึ้น ถึง60%ในช่วงเวลา 4 เดือนแรก ก๊าซพรอมรัฐวิสาหกิจพลังงานยักษ์ใหญ่ของรัสเซียเปิดเผยว่าการส่งออกก๊าซธรรมชาติ ไปยังจีนเพิ่มขึ้นถึง 60% ในช่วงระยะเวลา 4 เดือนแรกของปีนี้เพื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันในปี 2021 ท่ามกลางมาตรการการคว่ำบาตรของตะวันตกที่กำหนดเล่นงานมอสโกตอบโต้กรณีการรุกรานของยูเครนในขณะที่มอสโกอยู่ระหว่างการดำเนินการ เกี่ยวกับท่อลำเลียงใหม่ๆซึ่งจะเปิดทางสำหรับการป้อนก๊าซธรรมชาติแก่ปักกิ่งเพิ่มเติมในอนาคต ในขณะที่นะครับเผยหลายชาติของเอเชียแล้วก็ไทยปฏิเสธพลวันสหรัฐอเมริกาหวังติดตั้งจรวดขีปนาวุธรับมือภัยคุกคามจากจีน ในบรรดา ชาติพันธมิตรของสหรัฐอเมริกาในแปซิฟิกในเวลานี้ไม่มีชาติไหนเลย ที่มีความตั้งใจที่จะติดตั้งขีปนาวุธพิสัยปานกลางของสหรัฐอเมริกา นะครับสำหรับ สำนักข่าว RT News ได้รายงานโดยอ้างรายงานฉบับใหม่ของ Red Corporation นะครับสถาบันวิจัยที่ รับหน้าที่ในการพัฒนาคิดค้นยุทธศาสตร์ต่างๆนะครับในการที่กระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาดังนั้นผู้เขียนรายงานฉบับนี้จึงแนะนำให้วอชิงตันควรหันไปส่งเสริมญี่ปุ่นในการพัฒนาคลังแสงขีปนาวุธของตนเองเพื่อป้องกันภัยคุกคามจาก กองเรือของจีนนะที่มีข่าวว่าจะมีการติดตั้งขีปนาวุธไว้ในสถานทูตที่เชียงใหม่ของสหรัฐอเมริกา แล้วก็ยิ่งยืนยันนะว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องจริงฮะเป็นเรื่องตลกในขณะที่เกาหลีเหนือยิงขีปนาวุธจากเปียงยาง นะครับลงทะเล หลังจากขู่ยกระดับกองกำลังนิวเคลียร์นะครับเต็มสปีด เกาหลีเหนือทดสอบยิงขีปนาวุธทิ้งตัวนะครับไปตกทางตอนชายฝั่งทางตะวันออกในช่วงเช้าของวันที่ 4 พฤษภาคมที่ผ่านมา เพียง1สัปดาห์หลังประกาศยกระดับแสงยานุภาพกองกำลังนิวเคลียร์อย่าง รวดเร็วที่สุดเท่าที่จะมีความเป็นไปได้ ในขณะที่เคียฟก็ขึ้นบัญชีดำนะครับฮังการีนะครับโดยเฉพาะผู้นำ อ้างว่าเป็นศัตรูของชาติฐานไม่คว่ำบาตรน้ำมันของรัสเซียนะครับรวมหัวรัสเซียหวัง ยึดดินแดนของยูเครน เจ้าที่ระดับสูงในรัฐบาลเคียฟนะครับอ้างว่าบูดาเปสต์ ได้รับแจ้งล่วงหน้าเกี่ยวกับปฏิบัติการการโจมตีของรัสเซีย และหวังยึดที่ดินบางส่วนของยูเครนเพื่อตนเองพร้อมประกาศกร้าวฮังการีจะต้องได้รับผลตอบสนองฮะซึ่งยูเครนตอนนี้ก็ขู่ชาวบ้านไปทั่วเลยทีเดียว ในขณะที่โป๊ปฟรานซิสนะครับก็ซัดนาโต้จุดชนวนสงครามยูเครนด้วยการไปเห่าหน้าบ้านของวลาดาเมียร์ปูติน สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อที่มีการเผยแพร่ ระบุต้องการพบประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียเพื่อพูดคุยเรื่องของสงครามยูเครนพร้อมเปรียบเทียบการนองเลือดที่เกิดขึ้นว่าไม่ต่างจากการสังหารหมู่ที่ลาวันดา ขณะเดียวกันทรงชี้ว่าชนวนการเกิดเหตุสงครามครั้งนี้ อาจมาจากพฤติกรรมขององค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโตนะครับที่ไปข่มขู่รัสเซียถึงบ้านโปรฟรานซิสได้ประทานสัมภาษณ์ต่อ นะครับหนังสือพิมพ์ของอิตาลีโดยตรัสว่าพระองค์เคยส่งสารถึงปูตินราว 20 วันหลังเกิดสงครามเพื่อบอกกับเขาว่าข้าพเจ้ายินดีที่จะเดินทางไปมอสโกนะครับบอกว่าเรายังไม่ได้รับคำตอบใดๆ และยังยืนกรานข้อเสนอนั้นอยู่ แต่ข้าพเจ้าเกรงว่าปูตินจะไม่สามารถหรือไม่ต้องการที่จะพบข้าพเจ้าในเวลานี้นั่นก็เป็นคำให้สัมภาษณ์ของโป๊ปฟรานซิสนะครับมาจากสหรัฐอเมริกาคือต้นเหตุ ในขณะที่นายกบริตินนะครับเวอร์จินอ้างนะครับสิทธิการคุ้มกัน นะครับหลังถูกจับในสหรัฐอเมริกาข้อหา ค้าโคเคนแล้วก็ทำการฟอกเงิน นะครับแอนดรูฟาฮีนายกรัฐมนตรีของหมู่เกาะ British Virgin ซึ่งถูกสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดของสหรัฐอเมริกาหรือ DEA นะครับจับกุมข้อหาค้าโคเคนและฟอกเงิน เรียกร้องให้ทางการสหรัฐอเมริกาปล่อยตัวเขาทันทีโดยอ้างเอกสิทธิ์และความคุ้มกันสำหรับบุคคลที่เป็นประมุขของรัฐ นะครับฟาฮีวัย 51 ปีถูกจับที่รัฐฟลอริดาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วระหว่างปฏิบัติการล่อซื้อโดยเจ้าที่ DEA นะครับขณะกำลังขึ้นเครื่องบินส่วนตัวออกจากสนามบินไป ในไมอามี่นะครับเอกสารคำฟ้องคดีอาญาระบุว่าฟาฮีและ โอลินวินช์นะครับซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการสำนักงานท่าเรือ British Virgin นะครับได้เดินทางไปสนามบินในอาร์มี่เพื่อพบกับบุคคลที่พวกเขาเชื่อว่าเป็นพ่อค้ายาเสพติดเม็กซิโก แต่ที่จริงแล้วคือเจ้าที่ DEA นะครับนอกเครื่องแบบและได้ตกลงกัน 700,000 ดอลลาร์สหรัฐนะครับจากเจ้าที่ DEA เพื่อแลกกับโคเคนจากหมู่เกาะ British Virgin ต่อไปยังเปอร์โตริโกไมอามี่แล้วก็นิวยอร์ก นะครับ รัฐบาลของฟาฮีนั้นถูกกล่าวหาว่ามีพฤติกรรมทุจริตคอร์รัปชันอย่างกว้างขวางใน British Virgin นะครับดินแดนพ้นทะเลของสหราชอาณาจักร จนถึงขั้นมีการเสนอให้ระงับใช้รัฐธรรมนูญของหมู่เกาะ British Virgin เป็นเวลา 2 ปีและถ่ายโอนอำนาจการบริหารทั้งหมด ไปยังลอนดอน นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งยุโรประทึกปรากฏว่าเบลารุสเคลื่อนกำลังพลรบซ้อมใหญ่ นะครับยันแค่เตรียมพร้อมนะฮะไม่คุกคามเพื่อนบ้าน เบลารุสซึ่งเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดของรัสเซียเปิดฉากซ้อมรบนะครับครั้งใหญ่โดยไม่มีการแจ้งล่วงหน้า นะครับเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยอ้าง ต้องการตรวจสอบความพร้อมรบนะครับและไม่ได้มีเจตนาคุกคามประเทศเพื่อนบ้านแต่อย่างใด นะครับในขณะที่วลาดาเมียร์ปูตินเอาคืนแบบแสบเผ็ดเลยทีเดียว เตือนนะครับฝั่งสหภาพยุโรปและฝั่งตะวันตกระงับ เตรียมระงับส่งออกวัตถุดิบสำคัญแม้พวกไม่ได้เป็นมิตรก็ตาม ประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินนะครับของรัสเซียส่งสัญญาณเตือนประเทศตะวันตกว่าเขาอาจจะยกเลิก ข้อตกลงต่างๆระงับการส่งออกผลิตภัณฑ์วัตถุดิบสำคัญในการตอบโต้หนักหน่วงที่สุดเท่าที่เคยมีมาของเครมลินต่อมาตรการการคว่ำบาตรที่กำหนดเล่นงานประเทศของเขาโดยสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรต่อกรณีการรุกรานของยูเครน ปูตินได้ลงนามในกฤษฎีกาฉบับหนึ่ง ซึ่งเปิดทางห้ามส่งออกผลิตภัณฑ์และวัตถุดิบไปยังบุคคลหรือบริษัทองค์กรต่างๆที่อยู่ในบัญชีการคว่ำบาตร ที่เขาสั่งให้รัฐบาลร่าง บัญชีฉบับนี้ขึ้นมาภายในระยะเวลา 10 วันนะครับกฤษฎีกาฉบับนี้ ให้อำนาจมอสโกนะครับหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความวุ่นวายทั่วตลาดเนื่องจากพวกเขาสามารถระงับการส่งออกหรือฉีกสัญญาที่ทำไว้กับบริษัท หรือบุคคลที่อยู่ในบัญชีคว่ำบาตรได้ทุกเมื่อ รัฐบาลของรัสเซียมีเวลา 10 วันร่างรายชื่อนะครับพวกที่ถูกคว่ำบาตรนอกเหนือจากบรรดานักการเมืองตะวันตกที่ถูกคว่ำบาตรไปก่อนหน้านี้ ชัดเจนว่าวลาดาเมียร์ปูตินนะครับใช้กฤษฎีกาฉบับนี้ตอบโต้ ที่เขาเรียกว่าเป็นการเคลื่อนไหวผิดกฎหมายของสหรัฐอเมริกาและฝั่งตะวันตกที่มีเจตนากีดกันสหพันธรัฐรัสเซียพลเรือนของสหพันธรัฐรัสเซียและบริษัทหรือองค์กรที่ถูกต้องตามกฎหมายของรัสเซียตามสิทธิทรัพย์สินและจำกัดสิทธิในทรัพย์สินของพวกเขา ในเชิงปรากฏการณ์ตอนนี้ เกิดอะไรขึ้นนะครับต้องยอมรับว่าสถานการณ์ตอนนี้ที่เกิดขึ้นเบลารุสก็ซ้อมรบอย่างกระทันหันขึ้นมาการซ้อมรบอย่างกระทันหันเบลารุสนะฮะแสดงสัญญาณทางการเมืองว่าพร้อม จะร่วมรบ กับทางรัสเซียตอนนี้โปแลนด์กับสวิตเซอร์แลนด์มีท่าทีเป็นปฏิปักษ์นะครับต่อรัฐบาลของวลาดาเมียร์ปูตินโดยเขาพร้อมจะเข้าร่วมกับ กลุ่มองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ นะครับนั่นหมายความว่าจะเป็นปฏิปักษ์ต่อทางรัสเซียโดยตรงสิ่งที่น่าสนใจคือโป๊ปฟรานซิสนะครับได้บอกว่า สาเหตุหลักๆที่ทำให้เกิดสงครามในขณะนี้ เกิดจากสหรัฐอเมริกาและนาโต้ไปเห่าหน้าบ้าน ของวลาดาเมียร์ปูตินนะครับหรือรัสเซียจึงส่งผลทำให้เกิดสงครามที่เกิดขึ้นอย่างไรก็ตามโป๊ปฟรานซิสนะครับก็มีเจตนา ที่จะ ยุติสงครามครั้งนี้ก็พยายามจะขอเจรจากับวลาดาเมียร์ปูติน แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่ได้รับคำตอบใดๆในขณะที่เกาหลีเหนือก็ยิงขีปนาวุธนะครับลงทะเลหลังขู่ยกระดับกองทัพเป็นนิวเคลียร์นะครับหลังจากที่ตอนนี้ญี่ปุ่นก็เดินสายไปตามประเทศต่างๆนะครับเพื่อที่จะกดดันขอให้ประเทศต่างๆนั้นเล่นงานเกาหลีเหนือและก็เล่นงานจีน ซึ่งตอนนี้สถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในฝั่งของตะวันออกกลางขออภัยฮะยุโรปตะวันออกกลาง และกำลังลุกลาม มายังฝั่งของเอเชียซึ่งมีการประเมินว่าอาจจะมีการใช้พม่าหรือเกาหลีใต้เป็นสมรภูมินั่นหมายความว่าเรื่องของราคาน้ำมัน ราคาทองและหุ้นคงเกิดความวุ่นวายแน่นอน ในเชิงงานสังเคราะห์ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแล้วสิ่งที่วลาดาเมียร์ปูตินทำตอนนี้ก็เรียกว่าเอาคืนนะเอาคืนแบบเจ็บๆนะครับเอาคืนแบบเจ็บๆยังไงที่ผ่านมานะครับสหรัฐอเมริกาก็ประกาศยึดทรัพย์สินนะของรัฐบาลของรัสเซีย ยึดทรัพย์สินของมหาเศรษฐีนะครับที่ใกล้ชิดวลาดาเมียร์ปูตินยึดทีมฟุตบอลยึดหมด นะครับอ้างบอกว่าจะเอามาขายทอดตลาดเพื่อที่จะนำเงินส่วนนี้นะครับมาใช้ เรื่องของสงครามในยูเครนนะเป็นการสนับสนุนนะครับสิ่งเหล่านี้ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองสะท้อนให้เห็นว่างานที่ยาวแน่ๆผลกระทบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจสังคมรวมทั้งเรื่องของการเมืองจากปัจจัยภายนอกกลับมาหนักในเชิงสถิติหลังจากวันที่1นะครับพฤษภาคมพุทธศักราช 2565 อย่างที่ผมเรียนไว้นะครับแล้วก็จะหนักอีกรอบวันที่ 6 16 25นะครับพฤษภาคมพุทธศักราช 2565 นะครับปัญหาจากปัจจัยภายนอก จะส่งผลกระทบต่อปัจจัยภายในในเชิงสถิติทั้งภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคนที่มีชื่อเสียง และการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองมีโอกาสจะเกิดขึ้นได้สูงนะครับหมอดูหมอเดา นะครับสวก็ทำนายว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะอยู่ไม่ได้นะครับอย่างไรก็ตามในสถานการณ์โดยภาพรวมขนาดนี้นะครับจากปัญหาปัจจัยภายนอกการเอาคืนของมหาอำนาจ ไปมาไม่ว่ารัสเซียไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาที่ใช้ยูเครนเป็นสมรภูมิกำลังส่งผลกระทบต่อประเทศไทยฮะ ประเทศเล็กๆประเทศหนึ่งที่อยู่ห่างไกลจากสงครามแต่สิ่งที่ตามมาก็คือปัญหาเรื่องของราคาน้ำมันปัญหาเรื่องของราคาทองเรื่องของราคาหุ้นกำลังส่งผลกระทบและมีแนวโน้มจะลากยาวเลยทีเดียว นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ
แผ่นดินไทยจะไม่ไร้ความหวัง ตราบใดราชบัลลังก์ ยังมีพระราชา เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ประชาขวานเล่มนี้จะสง่าในสายตาโลกสืบไป คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดินจะเทิดไว้ด้วยชีวิตคือสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชาติศาสตร์กษัตริย์เปรียบได้ดังลมหายใจเราทั้งพ้องจะป้องไว้หากมีใครคิดย่ำยี ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่ คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน